นิทานคติสอนใจ หมายังไม่ทิ้งลูก สมชายตื่นไปทำงานตั้งแต่ตี 3ของทุกๆวัน เขาทำงานเข็นผักและขึ้นลงผักจากรถบรรทุกอยู่ในตลาดขายส่งแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเขามากนัก เมื่อเลิกงานเขาก็เดินกลับบ้านเหมือนทุกๆวัน แต่วันนี้เมื่อเดินออกจากตลาดมา เขาก็ได้เห็นหมาตัวเมียตัวหนึ่ง ซึ่งเขาไม่เคยเห็นหมาตัวนี้มาก่อน ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน เขาสังเกตเห็นว่าท้องของมันดูใหญ่โต เขารู้ได้ทันทีว่าหมาตัวนี้คงกำลังตั้งท้องอย่างแน่นอน เขาเลยแบ่งกับข้าวที่เขาซื้อมาให้กับหมาตัวนี้กิน เพราะสงสารที่มันกำลังตั้งท้อง มันคงจะรู้สึกหิว และลูกในท้องของมันก็จะได้กินอาหารไปด้วย เพราะว่าเมียของสมชายนั้นก็กำลังตั้งท้องอยู่เหมือนกัน เอ้าเจ้าหมา กินข้าวนี้ซะ ข้าแบ่งให้เอง ข้าก็มีไม่มาก เองกินแค่นี้แหละ พรุ่งนี้ข้าจะซื้อมาเผื่อเองก็แล้วกัน เจ้าหมาก็กินอาหารอย่างอร็ดอร่อย มันคงจะหิวมาก เพราะว่ามันมีลูกอยู่ในท้อง ความหิวของมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม สมชายเดินมาถึงบ้านก็เที่ยงพอดี เขาเทกับข้าวที่เขาซื้อมา เพื่อกินข้าวเที่ยงกับเมียของเขา เมียมองดูกับข้าวก็รู้สึกว่า วันนี้มันดูน้อยกว่าทุกวัน วันนี้พี่ซื้อกับข้าวมาน้อยกว่าทุกวันหรือพี่สมชาย พี่ก็ซื้อเท่าเดิมนั่นแหละ แต่พี่แบ่งให้หมามันกินนะ มันกำลังตั้งท้องสงสารมัน นี่ฉันต้องกินข้าวที่เหลือจากให้หมากินหรือพี่สมชาย ฉันก็กำลังท้อง ไม่คิดว่าฉันก็หิวบ้างหรือไง ตัวเองก็แทบไม่มีจะกิน ยังจะใจดีแบ่งให้หมามันกินอีก ฉันละเบื่อพี่จริงๆ เดี๋ยวพี่ไปซื้อมาให้ใหม่ กับข้าวนี่ก็เอาไว้นี่ละ เดี๋ยวพี่กลับมาพี่ก็จะกินเอง เร็วๆก็แล้วกัน ฉันกำลังหิวเลย สมชายก็ต้องออกไปซื้อกับข้าวมาให้เมียใหม่ที่กำลังท้องได้กิน เพราะเธอไม่อยากกินของที่เหลือจากแบ่งให้หมา สมชายเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม เขาชอบแบ่งปันตั้งแต่ไหนแต่ไร สมชายมีบ้านหลังเล็กๆที่อยู่ติดกับบ้านของพี่สาว สมชายไม่ได้มีฐานะอะไร ทำงานหาเช้ากินค่ำไปวันๆ เมียของเขาบ่นเสมอว่าเมื่อไหร่จะมีเงินมีทองเหมือนคนอื่นเขา เบื่อหน่ายกับความจน เบื่อหน่ายพี่สมชายเหลือเกิน ทั้งที่เธอนั้นก็ไม่เคยทำการทำงานอะไร ไม่เคยช่วยเหลืออะไรสมชายเสียด้วยซ้ำ เมื่อเลิกงานวันต่อมา สมชายซื้อกับข้าวเผื่อหมาตัวนั้นด้วย เขาคิดว่ามันต้องหิว และคงต้องมารอกินข้าวอย่างแน่นอน และก็เป็นอย่างที่เขาคิด หมาตัวนั้นยืนรออยู่ที่เดิม สมชายเทกับข้าวที่เขาซื้อมาให้หมาตัวนั้นกิน เอ้ากินซะ เจ้าหมา กินให้อิ่มๆ ลูกของแกจะได้ตัวโตๆแข็งแรงแข็งแรง ฉันไปก่อนละ พรุ่งนี้จะซื้อมาให้กินไหม สมชายเดินกลับบ้านพร้อมด้วยกับข้าวไปให้เมียของเขาที่รออยู่ที่บ้าน วันนี้แบ่งกับข้าวให้หมากินอีกไหมล่ะพี่สมชาย ไม่ได้แบ่งหรอกจ้ะ พี่ซื้อให้มันกินต่างหากนะ รวยมากเลยนะพี่ มีเงินซื้อข้าวให้หมากิน เอาตัวเองให้รอดก่อนดีไหม ไม่นานนัก เมียของสมชายก็ได้คลอดลูก แต่พอออกจากโรงพยาบาลได้ไม่นาน เมียก็ทิ้งเขากับลูกไป สมชายก็ต้องเลี้ยงลูกสาวเพียงคนเดียว แต่เขาก็โชคดีที่มีพี่สาวคอยเลี้ยงลูกให้เวลาที่เขาไปทำงาน ตีสามสมชายไปทำงานตามปกติ เมื่อเลิกงานเขาก็ซื้อกับข้าวเพื่อเจ้าหมาเหมือนเดิม เขาเห็นเจ้าหมาเขารู้ว่ามันคลอดลูกแล้ว เจ้าหมากินข้าวหมด มันรีบวิ่งเข้าไปข้างทาง สมชายเดินตามมันไป เพื่อดูว่ามันมีลูกกี่ตัว เดินเข้ามาไม่ไกลมากนัก เขาเจอแม่หมานอนให้นมลูก แม่หมามองดูเขา แต่มันก็ไม่ได้หวงลูกแต่อย่างใด สมชายนั่งลงมองแม่หมาให้นมลูก เฮ้ย หมามันยังไม่ทิ้งลูกของมันนะ ลูกมันตั้ง4 ตัว มันลำบากแค่ไหน มันก็ยังกลับมาให้นมลูกของมันกิน พรุ่งนี้ข้าจะซื้อข้าวมาให้แกกินอีกนะแม่หมา แกจะได้มีนมให้ลูกกิน ข้าก็ต้องไปเลี้ยงลูกข้าเหมือนกัน ข้าไปก่อนละเจ้าหมา สมชายก็เดินกลับบ้านเพื่อดูแลลูกของเขาที่ฝากเอาไว้กับพี่สาว สมชายแม้ว่าเมียจะทิ้งเขาไป แต่เขาก็เลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี เฮ้ย ทั้งทำงาน ทั้งเลี้ยงลูก เอ็งจะไหวไหมวะสมชาย ข้าละเหนื่อยแทนเอ็งจริงๆ เหนื่อยก็ต้องทนแหละพี่ เราทำให้เขาเกิดมาแล้ว เราก็ต้องเลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุด ถ้าแม่มันคิดได้แบบเอ็ง ก็คงจะดีละนะสมชาย วันต่อมาเมื่อเลิกงาน สมชายก็ซื้อกับข้าวมาเผื่อแม่หมา แต่ว่าวันนี้เมื่อเดินมาถึงที่เจ้าหมาเคยนั่งอยู่ประจำ แต่ก็ไม่เห็นหมาตัวนั้นเหมือนทุกวัน เขาคิดว่ามันคงอยู่กับลูกของมัน เขาเลยเดินเข้าไปดูที่ข้างทาง เพื่อดูว่าเจ้าหมามันทำอะไรอยู่ พอเดินไปถึง ก็เห็นว่าเจ้าหมากำลังนอนให้นมลูก เขาเทข้าวใส่ชาม เพื่อจะตั้งไว้ให้กับแม่หมา เมื่อมันให้นมลูกเสร็จ มันก็จะได้กิน แต่พอเอาชามข้าวตั้งไว้ใกล้ๆ สมชายก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าแม่หมานอนน้ำลายฟูมปาก เขาจับตัวของมัน ก็รู้ได้ทันทีว่ามันได้ตายไปแล้ว มันคงไปขโมยกินของชาวบ้าน เลยโดนยาเบื่อตาย ลูกหมาทั้งสี่ตัว ก็ดูดนมแม่อยู่อย่างนั้น โดยหารู้ไม่ว่าแม่ของพวกมันนั้นได้ตายไปแล้ว เฮ้ย น่าสงสารลูกหมา มันคงจะไม่รู้ว่าแม่ของมันได้ตายจากไปแล้ว ลูกหมายังไม่หย่านมเลย แม่ก็ต้องจากไปซะแล้ว แม่หมายังรู้จักรักลูกของมัน แม้ตัวเองจะต้องตาย มันยังกลับมานอนให้นมลูก ก่อนที่จะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ สมชายเดินกลับบ้าน เอาจอบมาขุดดินเพื่อฝังแม่หมา แล้วเอาลูกหมาทั้ง4ตัวกลับไปเลี้ยงที่บ้าน ด้วยความสงสารเขาไม่สามารถที่จะทิ้งลูกหมาได้ สมชายก็เลี้ยงทั้งลูกสาวของตน และลูกหมาอีก4ตัว เขาขยันทำงานไม่เคยขาด เก็บออมเงินให้มากที่สุด เวลาล่วงเลยไปหลายปี สมชายก็สามารถมีแผงขายส่งผักเป็นของตัวเองได้ เป็นจุดเริ่มต้นของการทำมาหากินกับอาชีพพ่อค้าขายผักของสมชาย เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ และให้ลูกสาวได้ศึกษาเล่าเรียนต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้จะยากจน แต่หากว่าขยันทำมาหากิน ช่วยกันทำการทำงานทั้งผัวและเมีย ก็สามารถที่จะสร้างครอบครัวเลี้ยงดูลูกได้ เมื่อทำให้เขาเกิดมาแล้วก็ต้องเลี้ยงดูให้เขาเติบใหญ่เป็นคนดีต่อไป ขอบคุณที่รับฟังรับชม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ